เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าระหว่างทีมจากมาม่าโกโก้และทีมของ Ranger นะครับทีมไหนจะสามารถเลี้ยงลูกนะครับเข้าโกได้มากที่สุดนะครับถ้าพร้อมแล้ว1ไป
ไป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 
แม่แค่เริ่มเปิดเกมก็ไม่มีแผ่วกันเลยนะครับ
อีไว้มันแรงเกิน
ก็ทีมนี้เข้าใจร้อนนะพุ่งไว้ไม่รอใครแล้วติด speed แบบนี้ครับทำให้มาถึงจุดยิงก่อนใครทีม B อย่ายอมแพ้เด้อ
อีไว้มันแรงเกิน
ไปไปไปพี่ไป
ไปไปตรงตรงดันดันดัน
ย่อย่อลีย่อลีย่อ
อีไว้ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้แล้วกลับไปใหม่กลับไปใหม่กลับไปใหม่
เอาเกิดอะไรขึ้นครับทำไมต้องเริ่มใหม่ล่ะเอ้าอ๋อก็เพราะว่าทีม A เนี่ยเล่นพุ่งแรงแซงกรวยครับไม่ได้อ้อมซะงั้นเอ้าไปเริ่มใหม่เลยนะ
หยุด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  ยิงนะ ถอยถอยถอยมา
และทีม B ก็มาถึงเส้นจุดยิงแล้วล่ะครับ โอ้ยเกือบไปแล้วเบาไปนิด
ไม่ได้ว่ะ
ตัดภาพมาดูทีมที่เริ่มใหม่กันบ้างครับเอ้ารอบนี้อย่าลืมอ้อมกรวยละ
ไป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 
ไปไปไป
ทีม A อ้อมกรวยได้อย่างทุลักทุเลเลยครับดูครับโอ้โห
ถอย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
เล่นก่อน ไว้ใจเย็นให้ตรงกลางอย่าพึ่งรีบ
ไม่ตรงไม่ตรง
และทีม B ก็อ้อมกรวยตามมาติด
อย่าพึ่งรีบไว้ต้องถอยหลังกลับมาด้วย
ค่อยๆพี่ไว้ค่อย
ๆสองทีมนี้สูสีกันมากเลยครับ
ไปไป
ได้ไปเลยไปเลยไปเลย
หยุดหยุดหยุด
ตรงมาตรงมา
ลีลีลีใจเย็นลีใจเย็น
สอง
และคะแนนที่ 1 ของทีม A มาแล้วมาลุ้นกับทีม B กันต่อครับ
ไปเลยเตะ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 
รอบแรกวืดเอารอบนี้ลองไหม
ไม่ได้ไปใหม่ไปใหม่
ทีม B พลาดเป็นรอบที่ 2 แล้วครับโอ้โห
อย่าเพิ่งไว้อย่าเหินดิอย่าเหินอย่าเหินลูก
ทีม A มีตุน1คะแนนแล้วแต่ก็อย่าประมาทไปนะ ตอนนี้เวลาเดินไปเรื่อยๆแล้วครับอย่าเพิ่งหมดแรงกันละ
ไว้อย่าจับเชือกไว้บิดมานี่
เบาๆก่อนเบาๆก่อนเบาๆก่อน
เบาเบาเบา
โอเคโอเค
เอาหนึ่ง
กายเอาเลยนะ
มาลุ้นทีม B กับลูกนี้กันครับ
1 2ไป
โอ้โหชวดไปครับคะแนนที่ 2 ของทีม A จะมาไหม
มันไกลไปมันไกลไป
ไม่ได้
รอบนี้ก็ถือว่าเจ้ากันไปนะครับไม่มีใครได้คะแนนนะครับมาลุ้นกับผลงานที่เหลือกันต่อมา
ไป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 ฝั่งนู้นได้ลูกหนึ่งยังเหรอ
เตรียมเปียกรอแล้ว
ไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ทีม B นำมาก่อนไม่รอแล้วละครับจุดวัดความช้าเร็วก็อยู่ที่การอ้อมกรวยนี่แหละนะครับ
หยุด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 
ไม่เอาใกล้ใกล้กว่านี้นิดนึงใกล้กว่านี้นิดนึง โอเคพอนะพอนะนิ่งๆเลยนะทั้งสอง
ไปหนึ่ง
1 2
โอกาสของทีม B มาอีกครั้งครับ โอ้โหยังไม่สำเร็จนะครับ
ไม่เข้า ไม่เข้า
ทีม A ขอโชว์ฝีมือต่อครับโอ้โหรอบนี้ทีม A เขาจริงจังมากๆเลยนะครับ
ดันมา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 หยุดหยุดหยุด
ซ้อมโยกก่อนซ้อมโยกก่อนต้องขยับต้องขยับ
ตรงก่อนมันไม่ตรงอ่ะ
ไว้ต้องมาอีกแม่ข้างหลังไม่ถึงไว้ต้องมาอีกข้างแม่ข้างหลังไม่ถึงไว้ต้องมาอีก
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลย เมื่อกี้ไม่เป็นไรยังแก้ตัวได้เอามา
หนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าให้เวียงก่อนเวียงก่อนอย่าวิ่ง
ด้วยแรงที่เบาไปหน่อยครับแถมการเล็งก็ไม่มั่นใจนะครับเลยทำให้บังคับท่อได้อย่างไม่เต็มที่เลยครับก็อย่างที่เห็นนะครับเหมือนสะกิดบอลแค่นั้นแหละครับ
ดันหน้าหน่อยดันหน้าหน่อยดันหน้าหน่อย
อีกหน่อยอีกหน่อยอ่ะหยุด
หยุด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 
หยุดหยุดไป
เร่งตามไว้เร่งตามไว้
นะครับเป็นตาของทีม B ครับรอบนี้อย่าพลาดละ
หมดเวลาหมดเวลา
สุดท้ายทีม B ก็ทำให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆแล้วนะครับพลาดมาเนี่ยไม่รู้ตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับแต่สุดท้ายก็เป็นวันของเราจนได้สุดยอด